มันเป้าวะมันคิ้งานมันจะหนีไหมเอาอ้วนเอาอ้วนยูยูโมใคยมันเก็บมีค่าแรกหย่บเอื่อนแรกออกเราได้หนิย้ำเช้นนันนะรอยคุณลอยพันคุณพันเอ้าเไปทางไหนคือยังเงินไปๆอยู่นี่ ไอ้สิขาก็ให้คุอดนดอยก็เจอันเดมันาบักเทียนไตเติ้ลไอ้เดกอนดอตัวไกี่านับอันอย